สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ วันนี้ก็มา test เครื่อง ไฮบริด โซล่า อินเวอร์เตอร์ นะครับ ยี่ห้อ Suer ตัวนี้ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์ครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่พายุเข้านะครับ หมาอ้อน ในช่วงเวลานี้นะครับก็ ต่อระบบทดลองมาแล้วนะครับ เป็นวันที่สามนะครับกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทดสอบกันยาวๆ กับโหลดนิ่งๆนะครับ เป็นโหลดที่ใช้กับสถานีวิทยุนะครับ เป็นเครื่องส่ง กินไฟนิ่งๆยาวๆ พันกว่าวัตต์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมีการกินกระแส ด้านแบตเตอรี่นะครับที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด แอมป์ ที่กินประมาณนี้ก็เพราะว่ามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาช่วยจ่ายให้โหลดด้วยนะครับ แต่ไม่เหลือชาร์จแน่นอนครับ เนื่องจากว่าฝนตก ตอนนี้ก็ใช้ไฟ เอ ซี in นะครับ สำรองไว้แต่ยังไม่มีการใช้งานนะครับ ยังไม่มีการดึงไปใช้งาน ผมตั้งชาร์จเป็น เอส เอ็น ยู นะครับ แต่ก็ยังไม่มีการดึงไปใช้งานเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ยังมีไฟอยู่นะครับ ยังไม่ถึงค่าต่ำตัด ผมลองทดสอบตั้งต่ำตัดไว้ที่ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ สี่สิบเก้า โวลต์กว่า มีไฟ เอ ซี in มีไฟจากแผงนะครับที่ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์ กระแสด้านแผงมาไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ฝนตก มืดครึ้ม ที่จริงถ้ามีแสงอุ่นๆนะครับ กระแสแผงจะมาเยอะกว่านี้ ถ้าแดดแรงๆจริงๆนะครับ กระแส อยู่ได้เกือบ เก้า แอมป์ สิบ แอมป์เลยนะครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ชุดนี้ สิบ แผงอนุกรมกันมานะครับ ตอนนี้มีไฟจากแผงมาที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า วัตต์เท่านั้น ไม่มีการชาร์จลงแบตนะครับ นี่ เป็นศูนย์ แบตเตอรี่มี สี่สิบเก้าจุดห้า โวลต์ครับ ใช้โหลดที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะกินไฟประมาณนี้นะครับ ตลอดทั้งวันเลย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นของคุณปัญญาวุฒินะครับกทม ก็ น่าจะผ่านแล้วนะครับสามวัน ผมเพิ่งมาทำการตั้งค่าใหม่นะครับเนื่องจากจะดูว่าเราตั้งแบบนี้นะครับเครื่องมันจะทำงานยังไง ผมตั้งต่ำตัดไว้ที่สี่สิบเก้าโวลต์นะครับในขณะที่มีไฟ เอ ซี in รอรับอยู่ ดูนะครับ ตั้งเป็น เอส บี ยู ชาร์จที่สามสิบแอมป์นะครับทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ชนิดแบต ชาร์จจากการไฟฟ้านะครับที่ยี่สิบแอมป์ ตั้งต่ำตัดนะครับในขณะที่มีไฟ เอ ซี in ผมตั้งไว้ที่สี่สิบเก้าโวลต์ แล้วก็กลับมาใช้แบตที่ห้าสิบสี่เมื่อมีการชาร์จนะครับเมื่อแรงดันถึงห้าสิบสี่โวลต์ก็จะกลับมาใช้แบตแล้วก็ตัดไฟฟ้าออกไปนะครับ นี่นะครับผมลองทดสอบ ตั้งค่าการชาร์จนะครับเป็น เอส เอ็น ยู ก็คือทั้งโซล่าเซลล์แล้วก็ Utility พร้อมกัน ก็น่าจะเริ่มชาร์จ ในขณะที่แบตเตอรี่อ่อนนะครับเดี๋ยวมารอดูผลกันนะครับ แรงดันชาร์จสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ตั้งเต็มที่ ห้าสิบเจ็ด โวลต์ครับ แล้วก็ตั้งต่ำตัดอันนี้ shutdown นะครับในขณะที่ไม่มีไฟ เอ ซี in ถ้าแบตเตอรี่อ่อนจนถึง สี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็จะปิดเครื่อง shutdown นะครับ แต่ก็ รู้สึกว่าจะตั้งต่ำไปนะครับ น่าจะประมาณสัก สี่สิบห้า ก็พอนะครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี in นะครับโหมดนี้เมนูนี้จะไม่ทำงานนะครับ อ่าเดี๋ยวรอมันตัด ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมตั้งไว้ที่ สี่สิบเก้า โวลต์ ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่ต่ำเหลือ สี่สิบเก้า โวลต์แล้วนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้เราตั้งเมนูที่ สิบสอง นะครับที่ สี่สิบเก้า แต่ยังไม่มีอะไรเตือนนะครับ มาดูว่า ดึงโหลดไปใช้ กี่แอมป์นะครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ ดึงกระแสนะครับจากแบตเตอรี่ไปที่ สามสิบแปด แอมป์ ถ้าเทียบกับแอร์นะครับ ดึงโหลดประมาณนี้ก็น่าจะเป็น สองหมื่น บี ที ยู ครับ เริ่มลงเหลือ สี่สิบแปดจุดเก้า แล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเตือน ยังไม่มีการตัดอะไร เท่าที่สังเกตดูนะครับ ตั้งแต่แรงดัน สี่สิบเก้าจุดสอง จนถึงขณะนี้ ใช้เวลาก็เกือบ สิบ นาทีเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีไฟ เอ ซี bypass เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟด้าน เอ ซี in bypass มายังโหลดนะครับ ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต่อด้าน เอ ซี out นะครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์เข้า เอ็ม พี พี ชาร์จลงแบตเตอรี่ ส่งมายังภาคอินเวอร์เตอร์ แล้วก็จ่ายให้โหลดด้วยนะครับ พร้อมๆกัน แบบนี้เลยนะครับ ลูกศรอะไรไม่รู้นะครับ เยอะแยะมากมาย นี่นะครับ มาดูว่ามันชาร์จกี่แอมป์นะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ไฟจากแผงนะครับมาที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด โวลต์ มาก็ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์เหมือนเดิมครับ ร่วมชาร์จที่ สามสิบเจ็ด อ่า ก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ที่ ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ตอนนี้ เราตั้งให้มันชาร์จจาก เอ ซี ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เจ็ด แอมป์ก็น่าจะมาจากแผงโซลาร์เซลล์ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า โดยรวมนะครับ ทั้ง เอ ซี แล้วก็ พี วี ช่วยกันชาร์จที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ถ้าขณะนี้นะครับมันทำงานแบบนี้ เดี๋ยวมันถึงค่าที่เราตั้งไว้คือ ห้าสิบสี่ โวลต์นะครับ ในเมนูที่ สิบสาม มันก็จะตัดการบายพาสออกนะครับ ตัดการบายพาสออก ก็เหลือแต่แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สองอย่าง ก็น่าจะเต็มเร็วอยู่นะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟฟ้าเข้าร่วมช่วยในการชาร์จ ถ้าตั้งค่าแบบนี้นะครับ ก็เกือบจะไม่ได้ช่วยลดค่าไฟอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่อ่อนไปแล้ว เมื่อเครื่องบายพาสแล้วเรายังเอาไฟฟ้ามาชาร์จลงแบตอีกนะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ช่วยลดค่าไฟอะไรหรอกนะครับ แต่ข้อดีคือตอนนี้นะครับ สมมุติว่ามีไฟดับนะยังไงก็ไม่ดับนะครับ เนื่องจากว่ามีไฟจากแบตเตอรี่รอที่จะจ่ายให้โหลดอยู่นะครับ พร้อมทั้งแผงโซล่าเซลล์ที่มีไฟลิบหลีลิบหลีนะครับ ในช่วงที่พายุเข้า เอาละครับ ก็ test ให้ดูประมาณนี้ ก็รอ test อยู่หลายเครื่องเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับซันดี รู้สึกว่าทำงานดีมากนะครับ ระบบโอเคเลย แต่หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ อยู่ที่เราตั้งค่า ก็มีรอที่จะทดสอบนะครับ อยู่หลายตัวเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ไว้ใจกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ